เขาเช็ดอะไรขนาดนั้นวะ
สำหรับวันนี้ก็มีอัปเดตเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนสนุกกับสุดสัปดาห์นี้นะครับ
<laughs> น่าเจือดแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่กล้าขอไหมกูยังกล้าขออีกเหรอ
คุณเจ๋งครับ
ครับ
คือว่าพัดมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับ
ครับ
เรื่องแบบประเมินเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ คือว่าพัด
อ๋อขอโทษด้วยครับ พอดีผมยังไม่มีเวลาอ่านเลย
จริงเหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่ได้ไหมครับพอดีว่าผมอาจจะเขียนอะไรตกหล่นไปนิดนึงนะครับ
<laughs> ความในใจสุด
ได้เลยครับยังไงพัดลองคุยกับคุณปุ้ยได้เลยนะ ฟังนะจ๊าบ
ปรึกษากันตอนมา
เฮียเป็นคนแบบนี้ปะวะ Micromanage ขาด empathy หรือว่า narcissistic อะ
ตัวร้อนปะเนี่ย
เชี่ย เฮียไม่สบายปะวะ เป็นใครวะเนี่ย ใครบอกเฮียมาเนี่ยแม่นจัง
เพื่อนมึงค่ะ
หมอดูคนไหนเนี่ยจ๊าบอยากไปดูบ้างเลย
เอ้ย นี่เฮียเป็นคนแบบนั้นจริงๆเหรอจ๊าบ
ทุกอย่างเลยจ้า การอยู่กับเฮียมันยากมากนะ จ๊าบต้องพยายามปล่อยวางตั้งหลายรอบนะ
น้องยังบอกเลยตายห่า
วันนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่สละเวลามางานวันเกิดของผมในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณครับของขวัญจากทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาได้นะครับมารับประทานอาหารที่ร้านของผมนะครับ
เหล่าเพื่อนๆที่รอ after party ทางร้าน Pearl and Oliver ของเราที่น่ารักเนี่ยนะครับมีของขวัญพิเศษที่อยากจะมอบให้แขกทุกท่านนั่นก็คือ voucher ห้าพัน บาทนั่นเอง
เออ
คิดว่าน้อยใช่ไหมครับแต่ไม่เลยเพราะว่าเราแจกไปเลยคนละใบครับ เฉพาะโต๊ะที่เหลืออยู่เท่านั้นนะจ๊ะ
คนละใบ
คนละห้าพัน
เออคนละห้าพันนะ
คนสองหมื่นห้าแล้ว
เฮ้ย
แต่แต่แต่เกมนี้เป็นเกมสำหรับสายแข่งเท่านั้นนะครับเพราะว่ากติกาก็คือทั้งโต๊ะเนี่ยจะต้องช่วยกันดื่มและตอบสามคำถามให้ถูกต้อง โต๊ะไหนชนะเนี่ยก็ได้รางวัลทั้งโต๊ะไปเลย
สอนคำถามคำถามอะไรก่อน
ร่วมด้วยอยู่ช่วยแอะก่อน
ได้เหรอ
ได้
พี่เป็นเจ้าของร้านนะ
ดีดีดีใจจอยกัน อ๋อนี่มีรวมโต๊ะด้วยค่ะ คุณเต้ มีพนักงานหลังร้านไหมเอามาช่วยแอะหน่อย
เอางั้นเลยนะ
เออ
เดี๋ยวพี่ตามเพื่อนพี่มาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
โทรตามก่อน
นี่มันร้อนเงินไง
มืออีกคนตั้งห้าพันไม่เอาหรอ
ฮัลโหล
คอมเมนต์
เจ๋ง เป็นไงบ้างวะ
เจ๋งอะไรวะ
โอเคปะ
เจ๋ง
มีออเดอร์ค้างอยู่ป่ะตอนเนี้ยเคลียร์หมดแล้วนะ พอดีน้องเขาว่าอยากให้มาช่วยหน่อย มาข้างหน้าหน่อยดิ โอเคเดี๋ยวเจอกันโอเค
เจ๋งไหนวะ
ชวนเพื่อนให้แล้ว
เอาละมึง
โอนด้วยนะพี่
ครับ
สองคนก็หมื่นนึงนะมึง
เออกูได้ไปห้าพัน
ของกู
อ่ามานู่นแล้ว เฮ้ยเจ๋งทางนี้
โคม
นี่เพื่อนพี่เอง
ใครคิดเกมวะ
เจ๋งนอกจากจะเป็นเพื่อนพี่แล้วก็เป็นหุ้นส่วนด้วย แล้วก็เป็นหัวหน้าเชฟนะครับ อาหารที่เรารับประทานกันวันนี้ที่อร่อยๆเนี่ยฝีมือเขาเลยนะครับ
ว้าว สวัสดีค่ะ
หัวหน้ากูเองอะ
เจ๋งเป็นเกียรติมากเลยค่ะอาหารอร่อยค่ะคุณเจ๋ง
ขอบคุณครับ
อึดอัดแล้วหนึ่ง
ถ้าทุกโต๊ะพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันครับ กติกาก็คือทั้งโต๊ะเนี่ยจะต้องดื่ม สิบช็อตรวดให้หมดครับ
สิบช็อต
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ part ตอบคำถามกันครับ
ไหวนะทุกคน
อุ้ยสบาย
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
ไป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 
มึงจะยืนทำไมเล่าเอาไว้
โอ้โห
หมดแล้วค่ะ
อุ่นเครื่องกันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเข้าสู่คำถามข้อแรกกันนะครับ ร้าน Pearl and Oliver เปิดเมื่อไหร่ครับถ้าพร้อมแล้ว ดื่มและยกมือตอบคำถามได้เลยครับ
เปิดอะไร
สามสิบมกราคมเดี๋ยวกุมภาวะกุมภาไม่มีสามสิบมกราคมสองห้าหกห้าค่ะ
ถูกต้องนะครับ
โอ้โหเจ๊
แน่นอน
โคตรขี้โกงอ่ะ
มา
เล่นเอาเจ้าของร้านมาด้วยแบบเนี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะแต่เดี๋ยวเราขอเพิ่มกติกาเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ทายถูกต้องตั้งแต่ข้อแรกเนี่ยครับจะไม่สามารถตอบคำถามได้ติดกันสองคำถามครับ
เว้ย
แต่มันก็โกงนะเจ๊
ห้าพันไปเลยเหรอ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ เรามีเซอร์ไพรส์จากป่าเต้ใจป้ำของเราครับ
ห้าพัน
ป่าเต้ใจป้ำของเราเนี่ยได้เพิ่ม voucher เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปเลย
โอ้หนึ่งหมื่นห้าพันหรือเปล่า
หนึ่งหมื่นห้าพัน
เอาเลยครับตามสบายครับน้องๆเล่นกันให้สนุกนะครับ
ค่ะ
นะครับ อยู่กันก่อนเดี๋ยวขอตัวก่อน
เอาคุณเต้จะไปไหนคะอยู่ก่อนค่ะ
อย่าไปกวนเขา
อยู่คุณเต้
ให้เขาไปทำธุระบ้าง
เดี๋ยวผมช่วยเองครับ
ว้ายดีเลยค่ะคุณเจ๋งสันค่ะ
ไม่โอเค
สุดท้ายแล้วนะครับ
ไม่โอเค
ตอนนี้เราเริ่มกลุ่มกันแล้วใช่ไหมครับ
สุดท้ายแล้วมึง
ถอดแล้วเว้ย
คำถามคือ ใครคือเชฟที่รังสรรค์เมนูอาหารประจำร้านวันนี้ครับ
นี่ไง
คุณ
นี่ไง
คุณเจ๋งเป็นเชฟนี่
เออ
เออ
ใช่
ให้ชื่ออะไร
แต่คุณเจ๋งก็เป็นเจ้านายพัด
เออ
ไม่สิคุณเจ๋งเป็นเชฟไม่ใช่หรอ
เออใช่ไง
คุณเจ๋งชื่อคุณเจ๋งชื่อ
โอ้ย
อะไร
หมื่นห้ากูอีพัด
พัดชื่ออะไร
นึกโอ้จำไม่ได้อะ
มีถ่ายรูปคู่เชฟไว้ด้วยนะ
พี่กูไม่รู้ชื่อ
ดี
กิต
กินอะไร
มาแล้ว
กิตติพัฒน์
เอออีเนี่ยหมื่นห้า
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้มึงนึกอีก
ไม่ได้
โอ้ยบ้านที่แฟนช่วยปะเนี่ย
ไม่ได้
ผมเจ๋งกิติพงศ์เป็นเชฟร้านนี้ครับ
ว้าว กิตติพงศ์
ทางเทคนิคมันก็ใช่นะครับ แต่คุณเจ๋งจะตอบตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นแพ้ฟาวนะครับงั้นอีกโต๊ะก็ได้รางวัลไปเลยครับ
ยินดีด้วยครับเราไม่ได้เลยเหมือนกัน
เพิ่มแบบนี้ได้ไงหมื่นห้าผมว่า
อีพัด
ผมก็ต่อไปเหมือนกัน
พัดนะนะ <laughs> มีอะไรกับว่าไม่มีอะไรกับว่าคุณเจ๋งอะนะชื่อจริงก็ลืม
จ๊าบจะกลับยังไงดูอะไรอ่ะได้ไหมขอดูด้วยน้องดูจ๊าบเราชอบฮัลโหลครับพี่ม่อน
นี่ไง
อ๋อถึงแล้วเหรอครับ
นี่ไงอกหักดังเปาะใครมาพัดปะตายห่ามึงนอนบ้านใครเนี่ย
ไอ้คุณเจ๋งนิสัยไม่ดีนะผมไม่ผิดยังไงผมก็ไม่ลาออกเลยขาดเพราะผมไม่ผิด
<laughs> กูลาออกแล้วหนึ่งกูกูลาออกแล้ว ประตูทางออกอะ น่าจะอ้วกเปล่า
ต้องหนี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 
ไม่ปีนออกนอกบ้านไปเลยอะ <laughs> เดินเร็วๆสิเดินเร็วๆ ประตูทางออกมันหายากขนาดนั้นเลย คอมโพไม มีคนเดินมา
My manager
Manager
micromanages me, which causes discomfort.
เขากำลังแก้ไขอยู่เปล่า เขาก็เลยค้นหาข้อมูล อ้ายตกใจหมด
เมื่อคืนหลับสบายไหมครับ
ก็ดีครับ เอ่อ ขอมือถือกับกระเป๋าผมได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมไปหยิบให้ แต่ก่อนไปเนี่ย ทานโจ๊กด้วยกันก่อนไหมครับ ผมให้แม่บ้านเตรียมไว้ให้แล้ว
พัดไม่หิวครับ พัดว่าพัดรีบกลับก่อนดีกว่าครับ
กูชอบจังเลย
ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาเสื้อพัดเมื่อคืนมาให้
<laughs>
แม่บ้านเป็นคนเปลี่ยนให้ครับ สบายใจได้
เอ่อคุณเชงครับ เมื่อคืนพัดขอโทษด้วยนะครับ พัดไม่ได้ทำอะไรแปลกๆไว้ใช่ไหม
ไม่นะครับ
จริงเหรอครับ
พัดก็แค่ เมา แล้วก็ละเมอด่าผมมาตลอดทาง ทั้งตบทั้งตีผมที่ต้องคอยอุ้มคุณขึ้นรถแล้วก็เข้าบ้าน ไหนจะตอนที่รถมาจอดที่หน้าบ้านเนี่ย คุณก็พุ่งตัวลงมาอ้วกที่หน้าบ้านผมทันที
คุณเจ๋ง มันจะว่า
ไปครับไป
สามร้อย
โห
เจ็ดร้อย
บ้านคุณเจ๋งไกลจากบ้านพัดเหมือนกันนะครับเนี่ย คุณเจ๋งผ่านรถไฟฟ้าไหมครับ
ผ่านครับ
อืม
ไม่มีปัญหา ไปกันเถอะครับ
ครับ
น่ารักอะ ชอบ <laughs>
เมื่อคืนเจทิ้งพัดเหรอทำไมพัดมาตื่นที่บ้านคุณเจ๋ง
จริงดิ แล้วมึงทำไงอะหนีออกมายัง
หนี
คุณเจ๋งอ่านไปประเมินแล้วด้วยเจ๊
<laughs> อยู่บนรถ
เชี่ยแล้วตอนนี้มึงอยู่ไหน
รถคุณเจ๋งกำลังจะไปต่อรถไฟฟ้า
เอ้าทำไมไม่เรียกรถวะ มึงแกล้งหลับไปเลย อย่าให้เขาทักเรื่องแบบประเมินนะ
แกล้งหลับอะไรไม่ทันแล้วไหม
โปรเจกต์ฟอร์ดเป็นไงบ้างครับพัด
<laughs>
ครับ
พอดี
แกล้งหลับ
ผมสังเกตเห็นว่า พัดทำงานมาสามเดือนแล้วแต่ว่างานเดินช้ามาก เอออยากให้ผมเพิ่มคนช่วยไหมหรือว่า ถ้าพัดไม่อินเนี่ยเออจะย้ายไปทำโปรเจกต์อื่นก็ได้นะครับ
ไม่เลยครับ พัดสนุกกับฟอร์ดมากเลยครับ
ครับ
<laughs> จะโดนไล่ออกไว้หนึ่ง
เชี่ยเจ๊คุณเจ๋งจะหาคนมาแทนพัดแล้วอะหรือคุณเจ๋งจะไล่พัดออกเหรอ
เฮ้ย อย่าตอบนะ กระโดดลงจากรถตอนนี้ทันไหมวะ
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่นะคุณเจ๋งโกรธขนาดจะต่อยพัดเลยเหรอไม่
อ๋อโทษครับ ผมทำพัดตื่นเหรอ
อ๋อ ผมเผลอหลับไปแล้วครับเนี่ย สงสัยจะแฮงก์อยู่แล้วครับ
พอดีเมื่อกี้ยุงมันจะเกาะหน้าพัดอะครับผมก็เลยจับไว้ให้
สุภาพบุรุษสุด
เออผมฝากพัดช่วยหยิบทิชชู่เปียกในกล่องตรงข้างๆนะหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ๆกูตัวแข็งมากกูตัวแข็งนอกจอ เขาเช็ดอะไรขนาดนั้นวะ สะอาดแล้วมั้ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เออ เดี๋ยวพัดจะลงตรงสถานีนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
ทั้งพี่ทั้งน้องเลยความรัก ไม่ได้เลย
วันนี้ชิวๆหน่อย คุณเจ๋งไม่เข้านะเว้ย
เฮ้ยจริงดิ
เออ
เฮ้ยดีว่ะ นี่แกเข้าวันไหนเนี่ยกูกดดันตลอดเลย แล้วเวลาแกอยู่ในครัวนะ กูเหมือนโดนจับผิดอ่ะ
ไม่วะ แต่มึงเองก็เก่งขึ้นนะเว้ย
แต่มันเครียดปะวะ นิสัยแบบคุณเจ๋งอ่ะ กูขอเจอแบบหัวหน้าในที่ทำงานก็พอ
เออ จริง เราก็มีหน้าที่แค่ทำงานเปล่าวะ
เออ
หลังร้าน
ทำไรอ่ะทำงานดิ
ไปหลอกทางนี้
จังหวะมันได้ว่ะ กูนึกว่าหัวหน้าหัวหน้าจะไม่รู้สึกตัวด้วยนะ ก็ดีที่คุณเจกรู้สึกตัวก็ดีมั้ง
มึงก็รู้อยู่แล้วว่ามึงเป็นเจ้านายเนี่ยมันก็ต้องถูกนินทาเป็นเรื่องปกติ
คุณเจ๋งนี่ ไอดอลผมเลยนะครับ ทั้งหล่อ ทั้งฉลาด ไม่เห็นเหมือนที่คนอื่นเขาพูดกันเลย
ผมนึกว่าพัดเกลียดผมซะอีก
<laughs> แดกเหล้าไปสักขนาดนั้นเพราะคุณ
ผมไม่ได้เกลียดคุณเจ๋งนะ ผมสับสนอ่ะ ก็คุณเจ๋งที่พาทำเฉาก๊วยหกใส่กับคุณเจ๋งที่เป็นเจ้านายพัดอ่ะ มันต่างกันเหลือเกิน ผมไม่รู้เลยนะว่า ตัวตนที่แท้จริงของคุณเจ๋งอ่ะ คือคนไหนกันแน่ ถ้าพวกเรา รู้จักกันแบบ ที่ไม่ใช่หัวหน้าลูกน้องก็คงจะดีกว่านี้มั้ง
หลับได้ละ หลับได้ละ เป็นเพื่อนนะดิ หรือว่าแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีอะไรเงี้ย ถ้าสมมติแบบไม่ได้เริ่มจากการเป็นเพื่อนนะ ลาออกวะ เออหนังสือลาออกแล้ว
คิดดีแล้วอ่ะพัด
คุณเจ๋งเรียกพบค่ะ
กูเขียนสาเหตุเลย ผมป่วยเยอะครับ
ก่อนสิ ไปเร็ว
ชิงชิงลาออกก่อน
ถ้าคุณเจ๋งจะเรียกพัดมาไล่ออกงั้นพัดขอลาออกเองก่อนครับ นี่ก็เสื้อครับ พัดซักมาให้แล้วนะครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
พัดรู้ว่าคุณเจ๋งไม่พอใจในใบประเมิน พัดเลยจะลา
ไม่ใช่ครับ ผม เรียกพัดมาถามเรื่องอื่นต่างหาก ผมตั้งใจจะปรึกษาพัดเรื่อง session one on one กับพนักงานแต่ละคนในสัปดาห์หน้า
คุยต่อตัวหรืออะไรเงี้ย
ผมตั้งใจจะแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆในบริษัทนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเรื่องการร้องเรียนถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมของพนักงานหลายๆคน และผมทราบมาว่าพัดก็โดนด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ผมได้อ่านใบประเมินแล้วและ ผมก็ไม่โอเคเหมือนกัน ที่ผมยกเรื่องนี้มาพูดเนี่ย ผมไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะ พูดให้คุณรู้สึกไม่ดีอีกครั้งนะครับ แต่ผมแค่อยากจะฟังเรื่องจากทางฝั่งของคุณบ้าง เพื่อผมจะได้ดำเนินการต่อ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้เนี่ย confidential แค่สำหรับคนในห้องนี้เท่านั้น ผมต้องยอมรับครับว่า
ความลับ
ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย จนกระทั่งได้อ่านใบประเมินของใครหลาย ๆ คน แล้วผมก็จะไม่ยอมให้เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในแผนกของผมแน่ ผมได้เตรียมบทลงโทษคุณเปรมไว้แล้ว ส่วนพัด ผมอาจจะตักเตือนเรื่องการใช้อารมณ์ แฟร์ดีไหมครับ ผมตั้งใจจะปรับปรุงตัวครับ ผมอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นหัวหน้าที่ดีขึ้น เผื่อว่า ผมจะได้ทำงานกับพัดต่อไป แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเนี่ย
ทำไมมันหวานจังวะ
พัดจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของผมมากกว่านี้
หวานมาก <laughs> แต่ก็โอเค ฉันว่าเป็นคีย์ที่ดี
เชิญครับ
เป็นแบบน้ำเสียงที่ไม่ได้แข็งเกินไปแล้วก็ไม่ได้อ่อนเกินไปอะไรเงี้ย แล้วก็นึกว่าเรื่องนี้จะแบบปล่อยหายไปตาม
คุณเจ๋งเรียกผมเหรอครับ
สายลม
คุณเปรม ผมเรียกคุณมารับแจ้งข้อกล่าวหา เพราะมีคนเนี่ยเขาร้องเรียนถึงเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสมของคุณเยอะมาก
ตำรวจ
คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
มันเป็นเรื่องแบบแค่แซวเล่นขำๆเฉยๆครับผม
เขาไม่ขำด้วยเปล่า
เล่นๆก็ไม่ได้ครับ ผมว่าคนฟังเนี่ยเขาไม่น่าจะสนุกด้วยนะ
ครับ
ผมได้คุยกับคุณพัดแล้ว คุณพัดเขาไม่ติดใจเอาความอะไร แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมจะลงโทษย้ายทีม ตัดวันลาตัดโบนัส คุณเปรมคุณจะถูกคาดทัณฑ์บนไว้และติดตามพฤติกรรมอีกที หากคุณทำผิดซ้ำเนี่ย จะไม่มีครั้งหน้าแล้วนะครับ
ครับผม
และสิ่งสุดท้ายเนี่ย
ไม่แย่
ผมอยากให้คุณขอโทษคุณพัฒเรื่องการพูดจาล่วงเกิน ส่วนคุณพัฒคุณก็ต้องขอโทษคุณเปรมด้วยเรื่องที่คุณใช้อารมณ์
ขอโทษครับ <laughs> กูจะมาลาออกนี่กูทำอะไรเนี่ย
พัด พี่พี่ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ
พัดก็ขอโทษเหมือนกันครับ
ผมตั้งใจจะปรับปรุงตัวครับ ผมอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นหัวหน้าที่ดีขึ้น เผื่อว่าผมจะได้ทำงานกับพัดต่อไป หวังว่าวันหนึ่ง้
เย
พัดจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของผมมากกว่านี้
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดูค่อยๆรักจบไปแล้วใน อี พี นี้ อี พี ล่าสุดมันเลิศว่ะ <laughs> แต่ว่า เออเราว่าเนื้อเรื่องอ่ะเขายังไม่ได้ดูนิยายนะแต่เรารู้สึกว่ามันปรับให้มัน smooth ทุกอย่างดีอ่ะหมายถึงว่ามันมีจุดที่ต้องคลายปมก็คลายปมให้มันให้มันหายไปอะไรเงี้ยไม่ได้แบบกูนึกว่าปมที่แบบว่าพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อเพื่อนร่วมงานแบบไอ้พวกเซลหรือไอ้พวกแบบไม่ให้เกียรติกันเพศหญิงหรือเพศ แอล จี บี ที ก็ตามอะไรเงี้ยนึกว่าแบบคุณเจ๋งปล่อยผ่านหรือว่าเนื้อเรื่องมันไม่ให้เจออะไรมาแต่ท้ายคือมันมาบรรจบกันได้อะเลยแบบเฮ้ยก็ดีคือเราชอบที่เราเราไม่เรานึกว่ามันจะแบบเน้นไปรักมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าคุณเจ๋งอะตัวหัวหน้าหัวหน้าของพัดอะไรเงี้ยจะไม่รู้สึกตัวว่าการการจุกจิกมากเกินหรือว่าการที่แบบใส่อารมณ์อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้พนักงานรู้สึกไม่ดีได้อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ก็เหมือนที่ตัวของเพื่อนของคุณเจ๋งอะได้พูดว่าแบบกูเป็นเพื่อนดีแล้วถ้ากูเป็นลูกน้องมึงอะกูก็ไม่อยากอยู่เหมือนกันหรอก <laughs> เฮ้ยโหดมากคือเพื่อนมึงก็เครียดอยู่แล้วคือมึงยังพูดคำนี้กูแบบโหดมากแต่ใดๆในที่สุดอะขอย้อนกลับไปตอนที่คือพัดอะจะเอาเงินหนึ่งหมื่นแล้วกินช็อตเหล้าตึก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 แล้วคุณเจ๋งก็ช่วยในการยกมือแล้วคือแบบเชฟหัวหน้าเชฟของร้านนี้คืออะไรผมเองครับเจ๋งแล้วก็ชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ๊ยน่ารักก็แบบคือแบบนี่คือการเริ่มต้นที่จะผูกมิตรแล้วเหรอ <laughs> ในหัวจิตหัวใจคือการโกงเกมเนี่ยเอออะไรอย่างงี้แต่ท้ายคือไม่ไม่ได้ตังไปหรือใดๆไปแล้วกลับมาก็คือพาพัดกลับมาบ้านอะไรเงี้ยแบบทำทำทุกอย่างให้ทำตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็แล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบนั่งทบทวนตัวเองอะว่าตัวเองควรจะปรับปรุงยังไงอะไรเงี้ยแต่แต่สำหรับเราเราเราคิดเหมือนตัวเพื่อนของเจ๋งเหมือนกันว่ากูอยู่ในระดับเพื่อนดีแล้ว <laughs> อย่าเป็นหัวหน้าลูกน้องเลยงั้นก็แปลว่าเออก็ต้องก็ต้องปรับปรุงตัวแหละว่าแบบหัวหน้ามันจะต้องทำอะไรบ้างอะ <laughs> งงกูอยู่ดีกูก็มาโยนใส่ผู้ฟังเนาะเหมือนหัวหน้าต้องทำอะไรบ้างอะหัวหน้าเรารู้สึกว่า ถ้าจะเป็นผู้นำ หัวหน้าก็ควรจะแบบทำให้ดูได้ว่าหัวหน้าได้ทำสิ่งต่างๆได้เหมือนกันอะไรมานี้ข้อหนึ่งเลยนะแล้วก็ความเอา ไม่เอาใจใส่มันดูแบบมันเหมือนแบบมันเหมือนจะดูเป็นคู่รักนะแต่หมายหมายถึงว่าดูอารมณ์ของเพื่อนร่วมงานประมาณนึงอะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เสียงานนะแต่หมายถึงว่า พอเข้า พอเข้าใจแต่ว่าก็ไม่ได้ไปถึงลึกซึ้งขนาดนั้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ของเขาว่าญาติเขาเสียหรืออะไรอะไรเงี้ยพอรู้แต่ว่า ก็ไม่ได้ไปไปแบบเป็นส่วนร่วมแบบลึกซึ้งแต่ว่าพอเข้าใจอยู่ว่าวันนี้คนคนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขามาบ้างแล้วเราควรจะลด อัตราน้ำเสียงลงไปยังไงหรือว่าการที่จะติงานอ่ะ จะไปยังไงหรือว่า บอกหรือไม่ก็แบบสมมุติว่าถ้าเกิดเรื่องกับเขาจริงๆแบบอาจจะแบบมีญาติเสียหรือว่า คนในครอบครัวไม่สบายหรือว่ามีการขัดแย้งในในบริษัทมากขึ้นแล้วคุณเจ๋งอยากจะพูดในเรื่องข้อติเกี่ยวกับการทำงานเหมือนเหมือนตอนนั้นที่พัดโดนคำพูดไม่ดีอะเกี่ยวกับแบบทางเพศต่างๆอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีพัดก็มาเจอคุณเจ๋งอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าคุณเจ๋งรู้ก่อนสมมติถ้ารู้ก่อนนะไม่รู้ไม่เป็นไรแต่สมมติว่าถ้าถ้าได้รู้ก่อนหรือว่าได้แสดงอาการอะ เรารู้สึกว่าอาจจะลดคำพูดนิดนึงแล้วบอกให้พัดอะจดไว้ก็ได้หรือแบบพูดว่าเออผมเข้าใจนะว่าตอนนี้คุณอารมณ์ไม่ดีแต่ว่าเดี๋ยวผมขอบอกหัวข้อที่จะไปแก้ไขก่อนแล้วถ้าคุณมีเรื่องอะไรที่อาจจะแบบอยากจะมาสอบถามก็มาสอบถามได้เลยเออผมจะมีเรื่องจะบอกแค่นี้หนึ่งสองสามสี่แล้วก็แบบก็ทิ้งท้ายอะแบบเออถ้าคุณมีอะไรไม่สบายใจเกี่ยวกับบริษัทนี้ก็มาบอกผมได้อะไรเงี้ยที่อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องงานอะไรเงี้ยก็บอกบอกไปเพื่อให้พนักงานอะลดอะไรบางอย่างลงนิดนึงว่าเขาเจออะไรมาในแต่ละวันที่ไม่ใช่แค่เรื่องงานก็รู้สึกว่าพนักงานในแต่ละคนก็อาจจะมีปัญหาที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นประมาณนั้นที่ ที่ตัวเขาเองก็จะต้องมีปัญญามองเห็นอะว่าแบบเอออารมณ์ของคนอะแต่เราเราพูดนะแต่เราก็ทำไม่ได้ขนาดนั้นแต่แบบ เป็นหัวหน้าคนเรารู้สึกว่าการมองเห็นว่าคนคนนี้รู้สึกอะไรประมาณนึงหรือว่าอะไรประมาณนึงอะก็ก็เป็นสิ่งที่ดีว่าแบบเออว่าเขาอาจจะแบบเจออะไรมาเสียใจอยู่หรือเปล่าหรือว่าโกรธอะไรมาอะไรเงี้ยถึงถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นอะไรเงี้ย แต่ตัวอย่างของพัดอะตอนนั้นที่เดินเข้าไปในห้องทำงานของตัวของเจ๋ง ใช่ไหมไม่รู้ว่าตอนนี้หรือตอนที่แล้วอะแล้วคืออันนี้ที่เล่ามาทั้งหมดก็คือไอตอนตอนนี้แหละแล้วคือเหมือนพัดอะบอกเจ๋งบอกคุณเจ๋งว่าแบบอย่าเพิ่งพูดอะไรเกี่ยวกับการทำงานได้ได้ไหมครับผมรู้ว่ามันมีการผิดพลาดหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยอันนี้ก็จะรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเอาแต่ใจตัวเองไปหน่อยเหมือนที่คุณเจ๋งบอกว่าอันเนี้ยไม่รู้จักโตแต่ก็คือแบบ มันกดดันมากอะคือคือเข้าใจเพราะว่าเราเป็นเราเราก็ร้องไห้เออเพราะว่ามันหลายทางเหลือเกินที่มันแบบเข้ามาในหัวแบบงานมันยังไม่ได้พันแล้วบรรยากาศในออฟฟิศมันก็ไม่โอเคอะไรเงี้ยแม่งก็เลยแบบกูร้องไห้ดีกว่า <laughs> คือเข้าใจแหละเออ แล้วดูแล้วก็หดหู่ <laughs> หดหู่ในการทำงานเหลือเกินแต่ว่าเรารู้สึกว่าในมิติของ อี พี เนี้ยมันก็มีฟ้าสดใสมามากขึ้นว่าแบบเราชอบที่สุดท้ายคุณเจ๋งรู้ว่าตัวเองควร คุณเจ๋งมีรู้ว่าตัวเองอะเป็นคนยังไงแล้วเออเหมือนเหมือนได้ถามน้องได้ checklist กับน้องได้ได้ได้ดูใบประเมินแล้วก็ได้ถามตัวเองเพื่อนร่วมงานด้วยเพื่อนเพื่อนไม่ใช่เพื่อนร่วมงานเพื่อนตัวเพื่อนของตัวเองอะก็ยังบอกว่าแบบใดๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออการกระแทกหรือว่าการที่ได้ยินว่าตัวเองเป็นคนยังไงเราว่ามันดีเพราะว่าสุดท้ายถ้าแบบมองเมินไปเลยว่าแบบคนจะมองเห็นเรายังไงอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะดีเลิศประเสริฐศรีอะไรเงี้ยแต่ว่าสมมติว่ามันโดนติร้อยคนแล้วแล้วมันมีติข้อเดียวกันเช่นอาจจะแบบ จู้จี้จุกจิกไปหน่อยหรือว่าอาจจะแบบ ใดๆอ่ะแล้วคำคำมันเยอะขึ้นอ่ะหมายถึงว่าคนพูดถึงอ่ะมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวที่พูดถึงแต่มันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยข้อข้อนั้นอะเราว่าเราสึกว่าน่าจะปรับปรุงตัวก็เลยเข้าใจแหละตัวละครที่เจ๋งนอนอยู่บนเตียงแล้วแบบขึ้นมาแล้วแบบเครียดมากว่าตัวตัวกูทำอะไรผิดวะหรือว่าแบบ เพราะว่าหัวหน้ามันควรเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันมันไม่มีการยืดหยุ่นอะเออเราถ้าเราดูมาทั้งเรื่องมันคือคุณเจ๋งไม่มีการยืดหยุ่นใดๆอะไรเงี้ยมากมากกว่ามันมันมีความตึงตึงแบบปรึดปรึดแต่แต่บางอย่างมันควรตึงแต่บางอย่างมันก็ควรหย่อนอะในในบางกรณีหรือในบางเรื่องอะที่เรารู้สึกนะอืมแต่ก็ smooth ดีในเรื่องนี้ที่แบบมันทำออกมาแบบอืมเราเข้าใจเลยว่าทำไมถึงค่อยๆรักเพราะว่าเจอกัน อี พี แรกแทบจะกระแทกกันอยู่แล้ว อี พี สองก็แบบปึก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 เรื่องงานอะไรเงี้ยแต่ อี พี แรกดีนะที่เขาเจอกันในร้านกาแฟแล้วแบบเหมือนที่พัดอะได้พูดกับคุณเจ๋งในรถว่าแบบผมอะอยากเจอบุคลิกคนคนนั้นที่อยู่ในตัวคุณเจ๋งแต่ว่าในตัวหัวหน้าผมไม่เจออะไรสักอย่างอะแล้วแบบเออจริงคือแบบเราก็อยากเจอคนคนนั้นที่ที่เจอในร้านเบเกอรี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาดูเป็นบุคลิกที่น่าเข้าไปคุยมากกว่าหัวหน้ามากกว่าคุณเจ๋งอะไรเงี้ยที่มันดูแบบห่างชั้นกันเหลือเกินอะไรเงี้ยอืมก็เดี๋ยวค่อยดูใน อี พี ต่อไปว่าการ reaction ค่อยๆรักจะเป็นยังไงนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะไม่ชิวมีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างและจะแปะลิงก์ค่อยๆรัก wetv ไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้ด้วยชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย